ถ้าลองเพลงชวนชมสู้ได้แล้วมันลองไปแล้ว
จ้า
คนบ่พอเกี่ยวหรอบ่เนี่ย
พอแล้ว
เนาะเพิ่นน่ะสิเกี่ยวเลอะ
ข้าวดอเพิ่นแก่แล้ว
ออกใส่หน่อยแล้วเอาไปเฮ็ดแนวสิเนาะ
จ้าข้าวทอกข้าวหยังแล้วค่ะ ส่วนน้องวาลินพี่หมีเอาปลาข่อน
ขี่รถเร็วขนาดมันมาฮอดแล้วบ่
ไปฮอดแล้ว อืม แล้วได้ปลาโลดวะ
ได้เป็นโล ได้เป็นโลกว่าว่า
เออได้ปลา
ปูก็ยังหาลาบ่หลาย
โลด อืม
มันเนาะปูเนาะ
เออมัน
บอกเสียดายปูตัวตายแต่เราใส่เมื่อคืนน่ะถ้าบ่ใส่กะโอ้เสียดายมันซะดอกน่าไม่กินได้อีกซั่นเดี๋ยวมันตายนะบ่รู้ว่ามันสิตั้ง
แม่น บักถั่วยายอ้วงามเนาะหน่วยยาวดีพร้อมพอ
จ้า สวยงามนั้น
งาม
ต้องบ่เป็นหวัดเป็นยาโอ้ยดกดีแท้วะ
แม่นอยู่ดก บักถั่วดกงามพร้อม
ถ้าไม่ จะเก็บไปขายได้หลายเงินนี่นะ
เอ้ยบ่ว่า เก็บอยู่เพิ่นเก็บอยู่ ข้าวถอกโอ้ยข้าวจักหน่อยก็เหลืองแล้วเนาะ
จ้าถ้าไม่ก้มนี่แป๊บเดียวละ
แก่ นี่ของฉันน่ะเริ่มก้มแล้ว
เออโอ้ย ของเจ้ามีอันนี้บ่มีท่อมีอันอาบน้ำลงก็ของทงนาบ่
อืม บ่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 มี
เดี๋ยวแต่เจาะเอาลงพุ่นเลยนี่เด้นี่เด้นี่เด้
พุ่นรถพี่หมีพุ่นพุ่นเพราะต้องเข้าทางในพุ่นเดี๋ยวพี่หมีลงแล้วพุ่นน่ะ พี่หมีลงแล้ว
มีจังใดคือไว้ก็คอย เอานี่เห็นบ่
แม่นเข้าทางใน
เออ จากนั้นก็ทุ่งเอ้ยทุ่งรวงทองเนี่ยนะ
เหลืองอลาม
ถ้าธรรมชาติเป็นใจโอ้เต็มเม็ดเต็มหน่วยดีขนาดปีนะ
บ่มีดอกมั้งน้ำท่วม
คนก็ยังห้ำขี่กระสอนเนาะ
อืม
มีหลุมมีอย่างมั้นี่
บ่ค่ะไปจั่งซี้ตลอดเลย โอ้ไปหาบ่ให้ มีด่างติ หั่นสระบ่
มีดินกันบ่ล่ะ ไม่อย่างอะไร มีหอยบ่
จอดนี่บ่บ่แม่นหม้องนี้หรือรถอะ
สิได้ยายหมีอ่ะ
พวก
ตั้งแต่
เอาไหมยายเอาไหม
บ่แม่น
เลิกเด้อ
โอ้มันมีท่ออยู่
เดี๋ยวแต่ไผเป็นของไผ
เขาใส่นี่ไว้ด้วยเนี่ย ใส่รอบติ
เขาใส่รอบติใส่หยัง
เออ เขาใส่นี่ไว้
กิ้งคุรุคุรุตกนั่น
ไม่คล้องกับปลาซิวกับไหลไหม
ได้ปลาหยัง
ได้ปลาปูเต้า
ได้ปู
มันหนีไปแล้ว
อา
บัวเสียบ่มา
มองใดว่าเย็ดดีว่า
เฮ้ยได้ปลากับของวัดถึง
ยายหมีเฮ็ดอีหยังนะ ไปเอาใส่นะ
แล้วไปยามไฟมั้ง
โอ้ มองจังไหนว่าหมองแล้วว่า
ติดจักหน้อยปะล่ะ พี่หมียามไซ ติดอยู่ โอ้ได้อยู่เป็นปลาลด
ก็ลงมาหาป่านี่
โอ้มันลงมาแล้วติ เอาฟ้าปิดมันไว้เถอะนะให้มันแล่นเข้างา น้ำแห้งเริ่มปลาที่ขอนแล้ว ใส่ ไปเถอะนะ ตามพี่หมียามไซ ห่วงเข่าก้มแล้วนั่นไงก็
ว้าว เอาบ่น้อง
ไม่หยัง
เอาบ่ เจ้าของมัน
งูเตะ อยู่ในหันเตะ ว้าย เจองูว้ายไม่เอาซะแล้วงูหยังอ่ะ เจองูเห่าน้ำบ่ได้ดอกเนาะเป็นบ่งูกินปลา ไป บ่ได้ งูกินก่อนเนาะ
สองฝากฟัง บ่แม่นอันลำน้ำพองเออลำกุนแฮน้อย
เออสวย
สองฝากฝั่งสะพรังด้วยมวลลวงข้าวดิ <laughs> เขาตอกน้ำไหล
แม่ เงาเข่ากำลังถอก ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวไหมนะลิน
แม่น
นั่นคือข้าวมะลิแล้วเนี่ย
ถ้าข้าวเหนียวมันจะห่วงแดงๆ
จ้าแมนข้าวเหนียวแล้วเนี่ยห่วงแดงนะ
ถ้ามะลิจะออกห่วงขาว
จ้าอันนี้ฟังนี่มะลิเนี่ยต้นมะลิก็สิน้อยกว่าเด้
แม่นอันนี้
มะลิแมนอยู่ ข้าวมะลิ
นี่ก็แล้วพอดีเนี่ยบ่ล่มนะเกี่ยวง่าย
จ้า แมน
สุดยอดงามหลาย